สวัสดีนะครับผม สวัสดีกับเราในช่องพังแม่มูลนำโชคนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ วันนี้สวัสดีวันสงกรานต์ครับ <laughs>
โอ้ยเขาไม่ได้ดอก อันนี้บางอย่างหลาย งัดอันนี้ยังบางอย่างหลายเลยตัวนั้นละมันกันดี
สวัสดีวันสงกรานต์ทุกๆท่านเลยนะครับ บ้านพังแม่มูลบ้านอื่นเขากินเนื้อย่างเนื้อจุ่มครับ แต่บ้านพังแม่มูลครับ กิจกรรมคือ เฮ็ดบังข้าวหลามพี่น้องเอ้ยหาแนวห่อนมาแท้ๆเนาะ <laughs> ดูแบบดูคนจีบังข้าวหลามครับนี่สั่งมาจากชลบุรีโดยตรงเลยครับ ผมสั่งมาไกลครับ
บ้านข้าวหลามก็มาจากชลบุรี
<laughs> บังข้าวหลามก็มาจากชลบุรีเลย <laughs>
เอามีดมาเอามีดมา มีดคอคอซื่อๆคอคอมาต้อง
บ้านอื่นเพิ่นกินเนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อจุ่ม
คอซื่อๆมันก็ออกไป
บ้านเฮาละว่าบ้านพังแม่มูลละว่าอัน หาอัน
ได้เอามีดมา
กิจกรรมหาอันแนวห่อนๆมาให้กันเฮ็ด
ก็ค้อนก็ได้ค้อนก็ได้
มีจะพามาเก้าละ มองเก้า
อยู่นี่
มองหัน
คนนอนรอนอนกินก็มี ยายแล้วนอนเมาถ่าก็มีอยู่นี่
เมา
<laughs> เมาเกียกกินไปบ่ได้
เมาข้าวหลาม
แล้วเกียกแต่กินแต่บ้านพุ่นมาก็สิว่านี่
อันนี้จำไม่ได้หนัง
มันอยู่อันไหนนะพี่เรียกแบบอ๋อมีค้อน
นอนนอนกินยาวเลย
นอนกินอยู่
ช่วงเทศกาล
ช่วงเทศกาล
มาขอเลยพี่
เขามาพาที
บ่ต้องพาคอเอา
อันไหน
มันจะมาพัดทุกอย่างแล้ว
เอาค้อนทุบเอาเหรอวะ
เอาค้อนทุบเอาแล้วก็แกะเลย แล้วค้อนมา
มันฮ้อนได้ครับบ่แม่นแนวนี่ บ่แม่นแนวเย็นเนาะกินอันนี้มากินบังข้าวหลามกี้ไฟ มันเป็นตาได้กินบ่
ไปแล้วจ้าเห็นไหมสุกจ้า
<laughs> ดีเจไปตาได้กินบ่นี่
จ้า
โอ้ฝีมือครับผม
อันนี้เลย
สงกรานต์หน้าฮ้อน
เอาโต๊ะออก
แกแบบใหม่ดำปื้อๆเลย
หมอใหม่แต่ถ้าใต้อันนี้มันอันนี้ซื้อมะพร้าว
มาแล้วครับเปียกไม้ใหม่
กลางมะพร้าวซื้อ
ซิมมึงครับซิมมึง
แต่ว่า
โอ้
เรียบเบิ้ง
ติดเห็นบ่ว่าแล้ว
มันก็เมียเกียกเลย
แผนกซิมแผนกซิมแผนกซิมค่ะแผนกซิม
มันติด
โอ้ก็เป็นเลี่ยนๆทั้งใน
มันประทัดได้หอมดน
โอ้กำลังเอาออกจากไฟมาลองซิมมึง
แล้วออกจากไฟทดสอบเบิ้งทดสอบเบิ้งมันว่าอะไร
ว้า
ตัวนั้นมันประทัดอันผมแท้
ฮ้อนแล้วครับ
มันโดน
เลยตะกาย
ทั้งกินทั้งหอน
ใส่กะทิไหล
ฮ้อนหมาตาย
แผนกซิมค่ะแผนกซิม
กะทิไหลจังซี่ล่ะกะทิไหล
กากระซิบให้เขา
<laughs>
โอ้ยแผนกซิมค่ะพี่น้อง
แผนกทิมก็มีครับ
ค่อยเป็นค่อยไป
เอาซ่อน
แผนกซิมแผนก
เอาเข้าห้องมาห้อง
เดี๋ยวก็ได้กินหรอก
เอาซ่อนเอาซ่อน
โอ้ ถือกล่องอีกแล้ว
เอาจานมาไม่ใช่เกินนี่ไง
เอาอาจารย์มาใส่
อาจารย์มาใส่แล้ว
บังแรกกับบังแรก
อาจารย์มาอาจารย์ทางเฮียนมา
ลองเปิด
บอลเดี๋ยวมึงแล้วคือสิบ่
ก็เป็นทุกๆดิบ
เอาเปิด
ทันสุก
อาจารย์มา
เป็นทุกๆดิบคือข้างนอกมันเอง
เอาสูอยู่แต่ว่ามันบ่ทันโดนมันบ่อันใส่กะทิ
โอเมคือว่า
มันแหมนอกมา
มันมาท่านผมนะพักอันนี้ไว้พวกเขาต้องให้ปล่อยให้มันเย็น
แม่นแม่นมันห่อยังพวก
ตอนนี้มันห่อนแห้งแต่ว่ามันขวดแล้วนั่นมันได้เยื่อมกินแล้ว
มันมาต้านอันนี้ บ่คือ เออ
เขาแค่มองซื่อๆว่ามันสุกบ่
อ่านบ้างที่หลังจะท่านเฮ็ดจังซี่
แผนกซิม
เราไปเฮ็ดซื่อ
คนอยู่คนกินก็มี
จิ้มจิ้ม ๆเอาแค่
คนซิมก็หลาย
จริงๆเขาต้องให้เย็นแต่เราไม่ได้กิน
ให้มันเย็นจังค่อยอันนั้น
ผลงานครับผลงานจากการกีแล้วล่องมึงครับ หลายซิมมึง ค่อยๆกินเด้อ
ให้มีซิมน้ำแน่น่ะ
โอ้ย
มาหลายซิมมึง เอากินค่อยๆเด้อปันหมาถือน้ำร้อนได้บ่เนี่ย
พอดี
หวานบ่
มันพอดี
ครับ
เมื่อเราไปต้นๆเอา
บ้านอื่นเพิ่นกินเนื้อย่างเนาะบ้านเฮากินมังขลามมันแนวฮ้อนไฟเพิ่นว่า
กินร้อนๆอ่ะจะมันไม่มีโรคมีภัย
มันจะได้ล่ะ
หลาห้อย
หลาฮ้อน
แต่ละห้อย
ฮะ
ทำแดงเขา
มันเจ็บแต่ละห้อย
หลาฮ้อนนั่นแหล้ว
แข็งคือของเย็นมาให้กินบ้าน กินหมักฝรั่งกว่า
ยายหนึ่งเราเมาเราลุกขึ้นบ่ได้อยู่ครับเนี่ย เราเมาจังหวัน
แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่
แซ่บบ่
แต่ละห้อน
โอ้ลาฮ้อนแซ่บแซ่บอยู่ค่ะแต่ว่า
แซ่บ
สุกแล้วมัน
ลาฮ้อน
แซ่บอยู่แต่หลาฮ้อนมา กินดีกินเล็ก
แต่ว่าไปต้นๆก็นั่นเนี่ย เพราะตัวนี้มันอันนั้น เขาไอ้
เอาไว้โดนๆให้มันห่ม
ห่วย
เออไว้ให้มันห่ม
ร่วมญาติครับร่วมญาติกินอันข้าวหลาม
บัดมันเย็นแล้วมันบ่ติดดอกหนู
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
ตอนเย็นต้นรหัสไล่153
ฮะ ไปได้บ่ได้บ่แซ่บบ่
กุ้งโบ
กินอยู่
บอก
มันที่เป็นนักข้าวเหนียวบ่ ก็แม่เป็นข้าวเหนียวอันตลาด อันนี้ข้าวเหนียวบ้านเฮาติดิ
มันกินได้แล้วนี่นะ
อืม
กินได้แล้ว
มันแล้วกะ
บ่ทันสุกเขาบ่ทันสุกตัวนี้
รอโดนก็นั่นเนาะ
เขาบ่ทันสุกเนี่ย
ถ้าแก้ให้ก็ดีอยู่
สุกๆดิบๆกับดิบๆสุกๆ
เขาบ่ทันสุก
เอาไปกินมันหมดเป็นหยังล่ะมันสิบ่หมด
ก็พี่น้องเราชาวบ้านทางแม่มูลก็ไม่ได้ไปไหนครับช่วงปีนี้ครับผม อยู่กับบ้านครับรอน้องๆลูกๆหลานๆครับญาติๆท่านมาจากกรุงเทพ
เดี๋ยวมันไงอยู่กันเห็น
ก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับร่วมกันทำอาหาร แต่ก็จะไม่เหมือนที่อื่นสักหน่อย ที่อื่นอาจจะมีการ กินอย่างอื่นแต่ที่นี่มี <laughs> กินร้อนๆครับ กินร้อนๆ ป้องกันจากโรคโควิด
ให้มันสุกมันโดนให้มันเย็นๆจะค่อย
มันเป็นกรุบกรับกรุบกรับอยู่อะ
แต่ละมันบ่ทันสุก
พอมันมาท่านอันประเด็นมันใหม่ก่อนพี่ไฟมันแห้ง
ฮะ
มันบ่ทันสุก
ไฟมันแห้งบ้าง
ไฟมันแห้งไฟมันแห้ง
ให้มันสุกคุณละ
แล้วให้มันเย็นๆน่ะ
มันบ่เย็นๆบ่ทันนี่แล้วคนอยาก
คนอยากกันนั่นละมันเย็นบ่ท่านนั่นละว่าคนอยากกันเลยให้กินก่อน
มันก็เลยอันกินบ่ทัน เข้ามาบ่สุกบ่ฮื้อจะได
มาอยู่
ไอ้หมูเขาขายข้าวหนึ่งวันติ
บ่
บอกเขาเหนียวไหมเขาเหนียวไหมอ่อนไหม
เขากับ เขาอ่อน ลองเอาเขาเจ๊กเบิ่งผู้หยัง
มันเป็นกระปุดมันเป็นกระปุดกระปัดอยู่ฮื้อจะได
ไอ้มันสิงาม เออเขาเจ๊กมันสิแข็ง
บอกมันเป็นเขาแข็งเขาแข็ง
เขามันแข็ง
แบ่งกันแล้วใช้งานกลางแล้วก็
เออ
อยากแล้วยันว่ามันเป็นน้ำเข่าฮื้อจะได
เป็นงานเขา
มันเป็นให้เขานั่นแหละ
เขา
เอากระปุดกระปัดจักหน่อยอยู่
เขาแข็งเขาจาน
ถ้าเขาไหม้น่ะเขาไหม้เห็นบอกเขาเห็ดงามงาม
บ่เขาเจ๊กนั่นอ่อนดีอยู่
จานก็มาหัน
นี่สิ
ฮะ
เขาจานบ่ได้เกี่ยวรถสมา
นี่นางแบบคนชิมบังขลามนี่กินอะไรกินดี <laughs> ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับที่พวกเรา นานๆเจอกันครั้งครับ นะ ที่ลูกหลานได้กลับมา จากทำงานเพื่อมาเอากำลังใจกลับไปสู้งานต่อ แผนกเผาก็มีแผนกชิมก็มี แผนกติก็มีครับ คือจะอยู่ด้วยกันทุกที่ทุกเวลา
รับลา
มีคนทำก็ต้องมีคนติ
คนนี้กินนี่ตัวนั่นสมคนดังไฟอยู่
มีคนแซบแล้วก็มีคนไม่แซบ
กำลังกินเนาะ
<laughs>
แซ่บจังสิแม่เยี่ยมเยี่ยม
จ้า
แซ่บบ่แซ่บไปเฮ็ดเยี่ยมเยี่ยมให้เขาแน่
ก็ฝากด้วยนะครับเด้อฝากช่องทางบ้านพังแม่มูลด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พ่อควานด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้บ้านพังแม่มูลนะครับผมสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ